เชิญค่ะคุณตำรวจ
พี่สะใภ้ พี่พาตำรวจมาทำไมอ่ะ
ก็มาจับน้องไง
พี่จะบ้าหรือเปล่ามาจับผมทำไมอ่ะ หรือว่าจะเป็นเรื่องรถ ผมแค่ยืมพี่ไปขับไม่กี่วันเองพี่ถึงกลับเรียกตำรวจมาจับผมเลยเหรอ
พิมพ์แต่น้องขอยืมพี่แค่2 วันนะแต่นี่มันผ่านมา2 เดือนแล้วอะ พี่ทวงน้องอะเพราะพี่ต้องใช้รถนะ น้องก็เห็นว่าพี่ไปทำงานลำบากแค่ไหนอะ ถ้าวันเนี้ยพี่ไม่เอาตำรวจมาจับอะพี่คงไม่ได้รถคืนแล้วแหละ จับมันเลยค่ะคุณตำรวจ
ไม่ ไม่นะไม่ เฮ้ยปล่อยผม
ตอนนี้คุมตัว
ไม่ปล่อยผม พี่สะใภ้ ผมจะไปฟ้องแม่แล้วก็ฟ้องพี่นนท์เฮ้ยปล่อยสิ ปล่อย
นนท์ นนท์ นางนนท์
สวัสดีค่ะแม่
แกให้ตำรวจไปจับพิมพ์ทำไม
นี่พิมพ์เขาไปฟ้องแค่ว่าหนูเอาตำรวจไปจับเหรอคะ แล้วเขาไม่บอกเหตุผลแม่เหรอคะว่าทำไมหนูถึงทำแบบนั้น
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ยังไงเขาก็เป็นลูกชายของฉันแถมยังเป็นน้องชายของผัวแกอีก
ก็เพราะแม่ไม่ให้ทายเขาแบบนี้ไงคะพิมพ์เลยได้มีนิสัยแบบนี้อะ
นิสัยแบบนี้อ๋อที่แกพูดนี่หมายถึงที่เขายืมรถแกไปขับงั้นเหรอ
นี่แม่ก็รู้เรื่องนี้ด้วยเหรอคะ และทำไมแม่ไม่สอนพิมพ์ว่าเวลายืมของใครแล้วก็ต้องคืนด้วย
ต้องคืนงั้นเหรอทำไมต้องคืนแกแต่งงานเข้าบ้านฉันแล้วอะรถทุกคันในบ้านนี้ก็ต้องเป็นของส่วนรวม
แม่คะนี่มันคือมารยาทขั้นพื้นฐานเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนอะเวลายืมก็คือยืมยืมแล้วก็ต้องคืนด้วยสิคะ
คืนงั้นเหรอก็ฉันบอกแล้วไงพิมพ์ขับรถบ้านตัวเองทำไมต้องคืน
รถของบ้านแม่คะแม่รู้ไหมว่าหนูกว่าจะเก็บเงินดาวน์รถคันนี้ต้องใช้เวลากี่ปี ทุกวันเนี้ยแม่รู้ไหมคะว่าหนูต้องผ่อนรถทุกเดือนมันก็ต้องเป็นรถของหนูสิคะ แล้วแม่รู้ไหมคะกว่าหนูจะไปทำงานได้อะมันลำบากแค่ไหนหนูต้องต่อรถลงเรือแล้วแบบเนี้ยแม่จะว่ายังไงคะ
ฉันไม่สนหรอกนะว่าแกจะไปทำงานยังไง แต่ตอนนี้รถคันนั้นน่ะเป็นของส่วนรวม
ได้ค่ะหนูจะโอนรถเป็นชื่อของพีมและให้พีมไปรับภาระผ่อนต่อเองนะคะ ส่วนเรื่องเงินดาวน์รถ200,000อะคืนให้หนูด้วยนะคะ ใครอยากได้อยากมีอะไรอะก็ต้องมีภาระ
นางนุ่นนี่แกจะมากเกินไปแล้วนะทำไมแกจะแค่แบบนี้
แม่ครับ
อ้าวนนท์พิมพ์นนท์ไปช่วยน้องออกมาแล้วเหรอลูก นนท์ดูเมียนนท์สิเรื่องแค่นิดเดียวเองอะทำไมทำกับน้องสามีได้ลงคอก็ไม่รู้
นุ่นนี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมคุณถึงแจ้งตำรวจจับพีมล่ะ
นนท์ คุณน่าจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดเลยนะคะ ฉันบอกคุณไปหลายครั้งแล้วว่าให้ไปบอกน้องพีมว่าเอารถมาคืนฉันเพราะฉันจำเป็นต้องใช้ แต่คุณก็ไม่สนใจ
แบบ นุ่นก็กลับอีกแค่เรื่องแค่เนี้ย ทำไม คุณต้องทำถึงขั้นนี้ด้วย แล้วคุณไม่อายชาวบ้านชาวช่องเขาเหรอ เวลาที่เขาเอาเรื่องของบ้านเราไปพูดอะ
พวกคุณรู้จักคำว่าอายด้วยเหรอ ถ้าอายเป็นอะยืมเป็นก็ต้องคืนเป็นสิคะ ส่วนฉันอะไม่มีอะไรต้องอายค่ะเพราะรถเป็นของฉัน นนท์คะ ถ้าคุณสนใจภรรยาคุณหน่อยอะ เรื่องแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น
พิมพ์ พี่ว่า แกคืนรถให้พี่สะใภ้เถอะนะ แกก็เอาไปใช้ทั้ง2 เดือนแล้ว อีกอย่างรถคันนั้นนุ่นเขาก็ใช้เงินตัวเองซื้อ แกคืนให้เขาไปเถอะนะเรื่องจะได้จบ มาไหนกุญแจมาให้พี่
ไม่ ผมไม่คืน ก็ผมชอบรถคันนี้อ่ะ พี่เป็นคนบอกเองถ้าผมอยากได้อะไรขอแค่บอกพี่ก็จะให้ ไม่รู้อ่ะ ยังไงรถคันนี้ผมขอนะ คิดซะว่าเป็นของขวัญแต่งงานของผม
ใช่ใช่ อีกไม่กี่เดือนอ่ะพิมพ์เขาก็จะแต่งงานละเพราะฉะนั้นน่ะก็ถือซะว่าให้เป็นของขวัญน้องชายสามีเธอก็แล้วกันนะนุ่น
หนูไม่อนุญาตค่ะ นนท์คะ นั่นมันรถของฉันนะคุณจะให้ที่บ้านของคุณมาทำแบบนี้กับฉันไม่ได้ฉันไม่ยอม แต่ถ้าคุณอยากให้ฉันยกรถให้พีมตามที่แม่คุณขอ คุณก็จ่ายค่าใช้จ่ายที่ฉันเสียไปทั้งหมดคืนมาให้ฉัน และคุณก็เอาไปผ่อนต่อ ถ้าคุณตกลงตามข้อเสนอเนี่ยฉันจะยกรถให้พีม
แม่ครับ ซื้อรถให้เป็นของขวัญน้อง ผมว่า มันหนักไปสำหรับผมครับ เงินเดือนผมกับนุ่นมันต่างกัน ผมผ่อนไม่ไหวหรอกครับ
นางนุ่นนี่แกนี่เป็นสะใภ้ที่ใจแคบมากเลยรู้ไหม งานแต่งงานน้องสามีแกแท้ๆแกไม่คิดจะให้ของขวัญอะไรเลยเหรอ
หนูให้ได้ค่ะ แต่ไม่ใช่รถยนต์ แม่คะพีมเขาเป็นผู้ชายนะคะแทนที่แม่จะสอนเขาทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวเอง แต่แม่กลับสอนให้เขาชุบมือเปิบเกาะคนอื่นกินแบบเนี้ย หนูว่าแม่กำลังทำร้ายพีมอยู่นะคะ
นางเด็กเมื่อวานซืน กล้าที่จะมาสอนฉัน
ถึงหนูจะเป็นเด็กอะแต่หนูก็มีวุฒิภาวะมากกว่าแม่นะคะ
พอได้แล้ว แม่ครับ ผมเห็นด้วยกับนุ่นนะครับ พีมเป็นลูกผู้ชาย อยากได้อะไร ก็ต้องสร้างเอง แม่มาขอรถให้น้องแบบเนี้ย มันไม่ดีต่อน้องนะครับ อีกอย่าง ตอนที่ผมกับนุ่นแต่งงานกัน แม่ก็ไม่ได้ให้อะไรผมเลย สิ่งที่แม่กับพีมเห็น ผมกับนุ่น เราช่วยกันสร้างมาทั้งหมดนะครับ
พี่นนท์ ผมสัญญากับแฟนผมแล้วว่าจะเอารถคันนั้นให้เป็นของขวัญน่ะ พี่ต้องไปคุยกับพี่สะใภ้ ให้ยกรถคันนั้นให้ผม
พีม พี่จะบอกให้นะว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนรักผู้ชายที่ไม่เอาไหนหรอก วันนี้เขารักพีมอะ เชื่อพี่สิว่าสักวันเขาต้องเลิกรักพีม เพราะสิ่งที่พีมไปโชว์เขาอะมันเป็นแค่ภาพลวงตาหลอกให้เขารัก
พี่ไม่ต้องมาสอนผม ผมไม่ฟังพี่ แล้วผมก็ไม่เชื่อพี่ด้วย แม่ครับ แม่ดูพี่ๆรังแกผมสิครับ พี่ๆแกล้งผมอะ
โอ้ยพีมเป็นไรไหมลูกไม่เป็นไรนะ นนท์ ถ้าวันนี้นนท์ไม่คุยกับเมียให้รู้เรื่องเราสองคนแม่ลูกตัดขาดกัน
นุ่น ผม มีแม่แค่คนเดียวอะ รถของคุณ เราให้พิมพ์เป็นของขวัญวันแต่งงานนะ ครับผมสัญญา ว่าผมจะช่วยคุณผ่อนค่างวด
ฉันไม่น่าเชื่อเลยนะว่าผู้ชายที่ฉันแต่งงานและอยู่กินด้วยอ่ะจะไม่เอาไหนขนาดนี้ ฉันเห็นธาตุแท้ของครอบครัวคุณจริงๆก็วันนี้แหละ ต่อไปอ่ะก็ไม่ต้องมีใครมาขออะไรแล้ว ฉันจะยกให้ แต่ ต้องเป็นคำสั่งฟ้องศาลเท่านั้น เพราะฉันจะฟ้องให้ถึงที่สุด
หมายความว่าไง
นนท์ เราหย่ากันเถอะค่ะ ฉันหมดความอดทนกับคุณแม่คุณน้องคุณแล้ว และทรัพย์สินของเราสองคนอะ ซึ่งฉันก็เป็นคนที่ออกมากกว่าคุณ หลักฐานฉันก็มี ให้ศาลเป็นคนตัดสินแล้วกัน ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วเจอกันที่ชั้นศาล
นุ่นนุ่น นุ่น นุ่น นุ่น
นนท์ไม่เป็นไรนะลูก
แม่ เพราะแม่คนเดียวอ่ะครอบครัวผมพังเลย